สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชมฟุตบอลยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับ Liverpool ครับเล่นที่แอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางบาเยิร์น มิวนิกนะครับ Liverpool ครับ รองแชมป์เก่าฤดูกาลที่แล้วนะครับเข้ารอบมา ถึงตรงนี้นะครับมาในฐานะรองแชมป์กลุ่ม C นะครับส่วน Bayern แน่นอนครับ ก็เป็นแชมป์กลุ่ม E นะครับแล้วก็ทั้งคู่จับฉลากมาเจอกันนะครับ ดูว่านัดแรกจะ จบอย่างไรครับ เรามาดู 11 ตัวจริงของฝั่ง Liverpool ก่อนนะครับ แน่นอนว่าเกมนี้ไม่มีเฟอร์จิลฟันไดเนื่องจากว่าติดโทษแบนนะครับ แต่นัดที่จะกลับไปเยือน Bayern นี่ลงได้ครับ ผู้รักษาประตูเป็นอลิซงเบเกอร์แผงหลังก็มีโจเอลมาติฟยืนคู่กับ ฟาบินโญ่นะครับ แอนโดโรเบอร์สันเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ตรงกลางใช้เฮนเดอร์สันเจมส์มิลเนอร์จิโอไวนาดุมและตัวรุกเป็นซาโดมาเน่โรเบโตฟิมิโนและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ส่วน Bayern ครับ ผู้รักษาประตูเป็นเรลนอยเออร์ แผงหลังก็จะมีจรมโบเตงมักฮุมเมลดาวิดอาราบาโจชัวคิมิดตรงกลางใช้ คอเลสกาฮาเมสโรดริเกสเทียโกอาคันตาลา ตัวรุกก็จะเป็น คิชิโกมอง เซต นาบี้และ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับ เป็นอีกคู่ที่แฟนบอลจับตามอง ทั่วโลกแล้วครับดูจังหวะนี้ของทางเลวานดอฟสกี้โอแถว2เป็นฮาเมสโอ้โหอาริซงมา ออกแรงเซฟครั้งแรกของเกมนี้ครับ ไวนาดุมคืนหลังให้ มาติปครับบอลอยู่ที่เจมส์มิลเนอร์ ออกขวามาเทนเอลิสเตอร์อาร์โน ซาร่าให้อาร์โน แล้วแทงต่อมาที่ฟิมิโน่หลอกแล้ว เสียจังหวะนิดนึงแล้วก็เสียบอลไปเลยครับ เลวานดอฟสกี้ส่วน Bayern วันนี้ก็ไม่มีโทมัสมุลเลอร์นะครับ อาราบาเปิดมาที่เลวานดอฟสกี้โอ้โห 1-0 เลยครับโอ้โห Bayern ขึ้นนำครับ โอ้โดนก่อนครับ Liverpool ครับเกมนี้ โอ้แล้วเป็นอาเวโกของ Bayern ครับโอ้โห เอาละครับ Bayern ขึ้นนำ โอ้เดี๋ยวดูภาพช้ากันอีกครั้งครับโอ้โห Liverpool ยัง โดนบอลยังไม่ทุกคนด้วยนะครับเท่าที่ดูมาเนี่ย เดี๋ยวดูกันอีกครั้งนะครับ ไหลให้แล้ว เลวานดอฟสกี้โอ้โหฟาบินโญประกบไม่อยู่ครับ นี่ครับจังหวะที่ทางอาราบาให้มาครับ โอ้ ยิงตามน้ำครับเลวานดอฟสกี้ 1-0 ครับ Bayern ขึ้นนำ ว่า Liverpool จะเล่นอย่างไรต่อครับ เป็นฝ่ายตามหลังไปก่อนแล้วด้วย มิลเนอร์ เสียอาเวโกไป1ลูกครับ สิ่งที่ต้องทำแน่นอนก็คือต้องตามตีเสมอให้ได้ก่อนเกมนี้เฮนเดอร์สันให้มาเน่แล้วไหลติดโจโซคิเมสขึ้นกลับไป นอยเออร์ให้มาโบเต็ง อาราบา เซตนาบี เลวานดอฟสกี้ขึ้นกลับไป กอเลสกา เลวานดอฟสกี้ไหลมาที่เจสซี่โคมอง <laughs> ไปเข้ามืออลิซง สถานการณ์กดดันครับ Liverpool ตอนนี้ อาโนให้มาเฮนเดอร์สันมิลเนอร์ออกมาซาร่าแล้วไหลมาอาบันที่ฟีมิโนตีเสมอได้ครับ1-1 Liverpool กลับคืนสู่เกมได้โอ้โหต้องบอกว่า ตีเสมอได้อย่างรวดเร็วครับทางด้าน Liverpool เดี๋ยวรอดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับ จากเทรนต์เฮนเดอร์สันมิลเนอร์ ซาร่าแล้วไหลที่ฟิมิโน โอ้โห ก็จะคล้ายๆลูก ยิงขึ้นนำของทาง Bayern ครับของทางเลวานดอฟสกี้ อันนั้นด้วยเท้าซ้ายครับ แต่ลูกนี้เป็นฟิมิโนยิงด้วยเท้าขวา 1-1 Liverpool ตีเสมอ ฮาเมสให้มาที่จิสซี่โคมอง คืนไปที่คอร์สลา โคมองให้มาที่เชโคอาคาตาลา อาราบา เซตนาบี นาบีไปได้ครับเซตนาบี เดินไปอ้าว อย่างได้ครับเทรนอาโนให้มา โมเมดซาร่า จ่ายที่เทนเซอร์อาโน น่าสนใจเหมือนกันว่าเกมนี้เกมที่ ลิเวอร์พูลไม่มีเฟอร์จิลฟานได ก็ เซนเตอร์แบ็กจะเอาใครลงแต่ก็คิดว่าน่าจะเนี่ยครับฟาบินโญกับทางด้านเจลมาติปดินคู่กัน ยังได้อยู่ฟิมิโนซัดด้วยซ้ายโอ้โห นอยเออร์ super save ครับจังหวะนี้ลูกเตะมุมของทางลิเวอร์พูลครับเทนเนเซอร์อาโนให้ซาร่าตอนแรก สไลด์แต่ว่า อาโนตามเก็บเล่นได้ครับแล้วให้กับทางโรเบโตฟิมิโน ยิงด้วยซ้าย นอยเออร์ก็ปัดทิ้งออกไปลูกเตะมุม เจมส์มิลเนอร์เปิดเสา2จุดระเบิดเตะมอมาแล้วแถว2โดยเฮนเดอร์สันโอ้บอลโอ้โห บอล มันมาเข้าทางมาเน่พอดีครับ2-1 ลิเวอร์พูลแซงนำครับโอ้เดี๋ยวดูกันอีกครั้งครับ จังหวะเซฟของทางนอยเออร์โอ้โห บอลน่าจะโดนมานี่แหละครับเดี๋ยวดูกันอีกครั้ง ที่แน่ตอนนี้ ลิเวอร์พูลแซงนำเป็น2-1ดูครับมิลเนอร์เปิดเสา2โดนเคลียร์ออกมาโดยโบเต็งเฮนเดอร์สันหนุนไปโอ้นี่ครับโอ้โห บอลไปโดนทางด้านเชโคอาคันตาล่าครับ ปัดนี่ครับโอ้โหแล้วดัน โชคร้ายครับ พอโดนเชโคอาคันตาล่าแล้วมาเข้าทางซาโดมาเน่ครับ ยืนอยู่ตรงนั้น ก็ซ้ำเข้าไปง่ายๆครับ 2-1 ลิเวอร์พูลแซงนำถือว่า เกมจะออกมาในรูปแบบไหนครับ กิซี่โคมองเพื่อไปแซดนาเบให้อาราบาดาวิดอาราบาดวลกับเทนอาโนอาโนเอาไปได้เทนอาโน มิลเนอร์ให้ซาร่าจิ้มต่อมาอุ้ยหลุดแล้วครับโดยทางฟีมิโน่3-1โอ้โห ลิเวอร์พูล ได้ประตูทิ้งห่างออกไปครับโอ้โหสกอร์จะไหลเลยหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ฟีเมโน่ทำคนเดียว2ประตูครับมีโอกาสลุ้นทำแฮตทริกในเกมนี้ด้วย โอ้โห ตอนแรกโดนนำก่อนนะครับลิเวอร์พูลแต่สุดท้ายตอนนี้ ยิงรัว3ประตูครับ ทำให้ทีมตอนนี้นำเป็น 3-1 ซาร่าให้โอ้โห แล้วฟิมิโน่หลุดเลยครับ มักฮุมเมลก็ไม่ทันละครับ โอ้โห จ่ายผ่านทั้ง มาร์คฮุมเมลแล้วก็โจลโบเต็งนะครับ โอ้ฟิมิโน่ยิงลูกนี้ก็เฉียบขาด 3-1 ยังไม่จบครึ่งแรก ฮาเมสออกขวาโจโซคิมิสไหลมาที่ทางฮาเมสโอ้โหเกือบจะไล่มาได้แม่ ยิงหลุดกรอบออกไปเองนะครับ ฮาเมสโรดริเกส เชื่อว่าแฟนเดอะ ค็อปเกมนี้ก็ ลุ้นทั้งเกมรุกและก็ ระวังเกมรับเหมือนกันนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีกูรูดังนะครับ ก็มาพูดถึงฟอร์ม Liverpool การ ลุ้นแชมป์ของพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับ ว่าฟานไดคือกุญแจสำคัญ แต่เกมนี้การไม่มีฟานไดน่าสนใจว่า จะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ แต่ตอนนี้เกมนำอยู่ 3-1 นะครับ Liverpool อาราบา เปลี่ยนไปที่ชาโคอันทันตารา คอเลสกา ทดนาทีเดียวนะครับครึ่งแรก แชทนาบี้ แล้วไหล แต่มิลเนอร์มาอ่านทันครับ ดวลกับอาราบาเอานี้มาได้ ให้เทรนต์อาร์โนก็จบครึ่งแรกครับ Liverpool ครับนำบาเยิร์น มิวนิกอยู่3-1นะครับ มาชมครึ่งหลังกันต่อครับ Liverpool กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ฟุตบอลยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับ บอกว่า Liverpool ได้เปรียบครับ นำถึง 3-1 จังหวะ ที่ฮาเมสนะครับ ไป ย่ำใส่ซาโดมาเน่เป็นฟรีคิกของทาง Liverpool ครับไวนาดุมสั้นๆกับทางมาติป เฮนสันให้มาไวนาดุม ออกซ้ายครับ เทน มาเน่จ่ายติดบล็อกแล้วจะเป็นเกมโต้กลับของทาง Bayern เลวานดอฟสกี้ให้ตรงนี้ก็ติดไวนาดุมครับฟาบินโยให้ไวนาดุมคืนหลัง เจมส์มิลเนอร์ให้ที่ฟาบินโย มาติป ไวนาดุมให้มาโรเบิร์ตสัน มาเน่ ไหลแล้วครับให้ฟีมิโน่ไม่ทันครับโดนดักไปได้โดยมาร์คฮุมเมลโจโรโบเต็ง ดรอปเบนครับแม่ลงมาเป็นตัวสำรอง พอเลสกา ให้มาที่อาราบาไหลลูกนี้มาจะให้ทางด้านเซตนาบี แต่ว่าปิด ไม่ผ่านนะครับบอลแล้วโอ้แล้วเลวานดอฟสกี้ให้มา ฮาเมสติดเฮนเดอร์สันครับเป็นเกมโต้กลับของทาง Liverpool ซาโดมาเน่ แต่ว่าไม่ผ่านมาร์คฮุมเมลหรอกครับ ไปที่จอห์นโบเต็ง เซตนาบีดรอปเบน ออกมาให้ที่ เซมโรสเกต ฮาเมสครับเราไปไม่ผ่าน มาเน่ไปแล้วมาเน่ให้ฟิมิโน่เลือกซาร่าซ้ายโอ้โดนเสาโอ้โห ยังแค่ 3-1 ครับ เกือบจะเป็นลูกที่4โอ้ซาร่าแม่นเสาไปหน่อย เกมแบบนี้ครับต้องเคี่ยวครับ โอ้ เจนครอปเองก็ น่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วครับเจอทีมแบบเยอรมัน มาเน่ให้ซาร่ามีพื้นที่ดูว่าซาร่าจะทำได้ดีแค่ไหนโอ้โห4-1โอ้โหโดยทางโมฮัมเหม็ดซาร่า โอ้โหเหลือเชื่อครับ Liverpool นำ Bayern 4-1โอ้ ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะ แฟนเดอะ ค็อปเนี่ย โดนก่อน ก็คงไม่คิดว่าจะกลับมาได้หรือเปล่าแล้วมาถึงตรงนี้ 4-1 ไปแล้วโอ้โหแล้วซาร่า เฉียบขาดมากครับโอ้โห มาเน่ไหลให้ซาร่าคือมีพื้นที่มีเวลาเลือกเลยครับ แล้วเลือกไปที่เสาแรกครับ 4-1 โทมัสมุลเลอร์โอ้ <laughs> อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปของจริงนี่โทมัสมุลเลอร์ ลงไม่ได้นะครับ <laughs> อ่ะอันนี้ก็ดู เป็น เพื่อความบันเทิงไปนะกันนะครับ มุลเลอร์ติดทางด้านโรเบอร์สัน ให้มาเน่ เรโน่ให้มาเน่ออกซ้ายที่ไวนาดุม ไหลมาซาร่า เล่นไม่ได้ครับ ออกซ้ายที่เซฟนาบี้ โรบเบน เลวานดอฟสกี้ให้มาโทมัสมุลเลอร์ แต่ว่าไม่ผ่านทางด้านโรเบอร์สันมาเน่ให้ฟิมิโน่โดนสไลด์อ้าวได้ฟาวครับมาเทียโคอาคันตาร่า มาเน่ให้โรเบอร์สันอ้าว จับจังหวะผิดไปหน่อยฟิมิโน่เกือบจะฉกได้ครับ เทียโคอาคันตาร่าให้มาที่ดาวิดอาราบา โรบเบนฉลับ เลวานดอฟสกี้ให้มาโจชัวคิมิช มุลเลอร์ติดไวนาดุม ขึ้นกับหลังไปที่อเลซงเบเกอร์ ซาร่าไหลมาที่ฟีมิโน่ไปแล้วแต่ไม่ฟาวแล้วครับ โบเต็งมงมาติดซาร่าโมเมดซาร่าซาร่าให้ฟิมิโน่แล้วไหลมาซาร่าซาร่าโดนแล้วไหลมาแต่จิ้มโอ้โหเกือบไกลครับจะจังหวะที่ฟิมิโน่จิ้มได้เกือบถึงมาเนี่ยอ้าวแล้วตรงนี้โอ้โห 5-1 เลยครับ ไม่ล้ำหน้าครับโอ้โห5-1ครับโดยโมฮัมเหม็ดซาร่า เป็นอีกคนที่มีโอกาสลุ้นแฮตทริกในเกมนี้ โอ้โห เช่นเดียวกันกับฟิมิโน่ครับ โอ้เกมนี้ยิงครบทั้ง3คน ทั้งมาเน่ซาร่าแล้วก็ฟิมิโน่ โอ้จังหวะมันคลุกคลิกไปมานี่ครับฟิมิโน่จิ้มได้มาได้บีบทำให้แนวรับของทาง Bayern นี่ครับเสียเลยครับ โอ้แล้วฟิมิโน่ตามฉกแล้วไหลให้ซาร่าครับ ไม่ล้ำหน้านะครับ สไลด์ลูกนี้เข้าไปครับโอ้โห 5-1 ครับ เป็นสกอร์ที่ ต้องใช้คำว่าเหลือเชื่ออยู่เหมือนกันนะครับโอ้โหเพราะว่าทีม ระดับนี้นะครับ Bayern กับ Liverpool คือ Bayern ก็ แชมป์5สมัยเช่นเดียวกันกับ Liverpool นะครับ แชมป์ยุโรป กูรูหลายท่านก็คิดว่า Liverpool ผ่าน Bayern ได้นะครับ แต่ ไม่รู้ว่าของจริงจะจบแบบนี้ให้ไหม <laughs> นะครับ ครับโรเบนให้มาแหมไม่ผ่านครับโดนดักแล้วจะสวนด้วยซาร่า ไปไม่ได้ครับ เลวานดอฟสกี้ แต่ตรงนี้มิลเนอร์ดักมา ฟิมิโน่ ถอดแล้วครับ ซาโดมาเน่ออกครับแล้วส่งแดเนียลสเดตโอ้โหฮูเมลบอก รีบไปหน่อยคุณ <laughs> แล้วส่งแดเนียลสเดตครับลงไป เป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนให้มาที่ทาง เฮนเดอร์สันไวนาดุม ออกซ้ายมาครับที่โรเบอร์สัน สเตอร์ริด โอ้ยังได้ด้วยไวนาดุมไหลมาที่สเตอร์ริด ติดโจซัวคิมมิชอ้าวไวนาดุมปั๊มได้โรเบอร์สันไหลมาสเตอร์ริดไหลมา โรเบอร์สันหนีได้โรเบอร์สันดูว่าโรเบอร์สันหลอกโรเบอร์สันเปิดมาได้ด้วย <laughs> แถว2มีใครแถว2เป็นเทรนต์อาโนโดนสไลด์โดยทางเดวิสครับ Bayern จะได้สวนแล้วก็จบเกมครับ โอ้ไม่น่าเชื่อครับเกมนี้ Liverpool ครับถล่มบาเยิร์นมิวนิกไป5-1นะครับ โอ้โหเป็นสกอร์ที่เชื่อว่าแฟนๆหลายท่านเนี่ย ไม่น่าจะคาดคิดเลยครับโอ้โห ก็ มาลุ้นกันนะครับคืนวัน อังคารนะครับ วันอังคารที่19กุมภาพันธ์นะครับ เวลา ตี 3นะครับ Liverpool กับ Bayern นะครับก็ติดตามกันได้ทาง Go นะครับ go.com นะครับ เหมือนว่าจะถ่ายทอดทาง Facebook ด้วยนะครับคู่นี้เนาะ วันที่19นะครับกุมภาพันธ์ วันมาฆะด้วยนะครับวันนั้น <laughs> เอาครับก็ฝาก ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเกมนี้ด้วยนะครับผม ก็บอกย้ำอีกครั้งนะครับว่าเกมนี้ Liverpool ขาด เฟอร์จิลฟันไดแน่นอนนะครับเพราะว่าติดโทษแบนส่วน Bayern เองก็จะไม่มีโทมัสมุลเลอร์ลงเกมนี้ส่วนนอยเออร์นี่ ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะฟิตทันในเกมที่เจอกับ Liverpool นี่ครับแต่ดูว่า จะเป็นนอยเออร์ลงหรือเปล่าหรือจะเป็นซิวันอูไลนะครับแต่ในเกมนี้ก็ให้นอยเออร์ลงเลยแล้วกันนะฮะก็ให้ระบบคอมเล่นกันเองนะครับ ก็จบเกมนี้ 5-1 นะครับก็ฝาก ติชมกันได้นะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ